ในช่วงปี สองพันยี่สิบ นะครับ หรือแม้แต่ปี สองพันสิบเก้า เองถ้าพูดถึงโน้ตบุ๊กประสิทธิภาพสูงๆเนี่ย หลายๆคนคงปิ๊งขึ้นมาก่อนเลยว่าเป็น gaming โน้ตบุ๊กอย่างแน่นอนนะครับ แต่ในวิดีโอนี้ครับ ADBIG มีโน้ตบุ๊กจาก Dell ครับ ซึ่งเป็นโน้ตบุ๊กทรงประสิทธิภาพแต่ไม่ใช่ gaming โน้ตบุ๊กนะครับ กับเจ้าตัว Dell Inspiron เจ็ดห้าศูนย์หนึ่ง ครับ แน่นอนหลายๆคนคงเคยได้เห็นเคยได้สัมผัสหรือแม้แต่เป็นเจ้าเข้าเจ้าของ Dell Inspiron กันมาบ้างไม่มากก็น้อยนะผมเชื่อแบบนั้นนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ย Dell Inspiron เนี่ยจะจัดว่าเป็นโน้ตบุ๊กในราคาค่อนข้างที่จะไม่แพงนะครับ เป็นตัวเริ่มต้นถึงตัวกลางของ Dell เลยนะฮะ แต่ในปัจจุบันเนี่ยในปี สองพันยี่สิบ อย่างตัวนี้ฮะ Dell Inspiron เจ็ดห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยนับว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่โอ้โห ดีไซน์พรีเมียมมากนะครับ วัสดุ body นะครับเป็นอลูมิเนียมตลอดทั้งตัวเครื่องแล้วนะ จากเดิมที่เป็นพลาสติก มาพร้อมกับสีสันนะครับ ดีไซน์สีอารมณ์แบบเดียวกับ MacBook เลย ในฝั่งของ Apple มี MacBook ในฝั่งของ พี ซี Notebook นะครับ มี Dell อ่า นี่ฮะ ดีไซน์เขาสวยมาก แล้วที่สำคัญนะฮะ ภาพลักษณ์ของโน้ตบุ๊กตัวนี้ มันไม่ใช่ภาพลักษณ์สำหรับเกมเมอร์ไง บางทีมันต้องมีความน่าเชื่อถือด้วยสำหรับคนที่เอาไปใช้ในบริษัท แล้วกลับมาบ้านกลายเป็นเกมเมอร์แบบนี้ฮะ เอาไปทำงาน render ตัดต่อ เอาไป present อะไรต่างๆที่บริษัทไง กลับมาบ้านเข้าสู่โหมดเกมเลย Serious Gaming กันเลยทีเดียว เล่นเกมจริงจังกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งแน่นอนได้ยินแบบนี้ สเปคของเจ้าโน้ตบุ๊ก Dell Inspiron เจ็ดห้าศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ไม่ธรรมดาครับ ประกอบไปด้วย ซี พี ยู ที่เขาใช้นะครับ เป็น ซี พี ยู Core ไอ เจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ เอช นะครับ หก Core สิบสอง Thread ตัวแรงเลย Boost Clock สูงสุด ห้า กิกะเฮิรตซ์ นั่นเองแบบ Single Core นะครับ
มีนะครับกราฟิกการ์ดในตัวนะครับเป็น Intel Integrated Graphics ยู เอช ดี นั่นเองนะครับรองรับฟีเจอร์ Quick Sync Video สามารถเล่นเกมพร้อมกับการสตรีมมิ่งรวมถึง Record ไปด้วย และเอามาช่วยในการสตรีมมิ่งได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
ตัดต่อก็ยิ่งดีเข้าไปอีกนะครับ เรียกว่าตอบโจทย์มาก ๆ เลยสำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กแจ่มๆ แรงๆ นะครับ เล่นเกมได้ทำงานดีนะครับ มีแรมครับที่ใส่มาให้ในตัวเครื่อง แปด กิกะไบต์ DDR4 bus สองพันเก้าร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ครับ การ์ดจอเป็น GeForce GTX หนึ่งหกห้าศูนย์ Ti นะฮะ หนึ่งหกห้าศูนย์ Ti เลย มี SSD NVMe มาให้ด้วยนะครับ เป็น SSD ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ แบบ NVMe PCIe M.two ครับ รวมไปถึงมีระบบระบายความร้อนแบบ Dual นะครับ พัดลมคู่ ดีไซน์สวยงามมาก ๆ เลยนะครับ ไล่มันตั้งแต่ด้านหลังเลยก็แล้วกันนะครับ โน้ตบุ๊กตัวนี้อย่างที่ผมแจ้งไปตั้งแต่ในช่วงต้นเลยนะฮะว่าเขาไม่ใช่ gaming โน้ตบุ๊กแต่ใช้สเปคเดียวกับ gaming โน้ตบุ๊กนะครับแล้วก็แฝงในเรื่องของความพรีเมียมเอาไว้ตั้งแต่แรกเห็นในการออกแบบเลยนะฮะ body ด้านหลังของตัวโน้ตบุ๊ก Dell Inspiron เจ็ดห้าศูนย์หนึ่ง ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมครับสีนะครับเป็นสีแบบ silver มีโลโก้ Dell อยู่ด้านหลังใครเห็นก็ต้องบอกว่าเป็นโน้ตบุ๊กทำงานใช่ไหมฮะแต่ข้อดีของมันคือบางทีเราพกไปทำงานแต่เราไม่ได้ทำงานแอบเล่นเกมในเวลางานก็ได้ <laughs> เพราะใครจะเชื่อแหละฮะว่าดีไซน์แบบทำงานทำงานพรีเมียมแบบนี้ข้างในสเปคแรงมากๆเลยนะครับข้างหลังเองนะครับโลโก้ชัดเจนแบบนี้วัสดุนะครับสัมผัสค่อนข้างที่จะพรีเมียมมากด้านหลังของตัวโน้ตบุ๊กนะครับเป็นช่องระบายความร้อนนะครับเป็นช่องดูดลมเย็นเข้าไปตรงนี้มีสองช่องนะครับสองแถบแบบนี้นะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของโลโก้นะครับที่เขียนว่า Inspiron นะครับเป็นการปั๊มเข้าไปนี่ ปั๊มเข้าไปในแผงหลังเลยนะฮะเขียนอยู่ด้านหลังแบบนี้ Inspiron นะครับสามารถแกะอัปเกรดได้ไม่ยากนักนะครับเพราะว่าใช้น็อตนะครับในการยึดติดกับตัวเครื่องเนี่ยเป็นหัวน็อตแบบกากบาทนะครับเป็นเครื่องหมายบวกนะจะได้ขันได้อัปเกรดได้อะไรต่างๆได้ค่อนข้างง่าย maintenance ค่อนข้างง่ายเลยนะครับมียางรองโน้ตบุ๊กนะครับอยู่ที่ด้านล่างนะครับสามจุดด้วยกันและเวลาเปิดใช้งานนะครับตัวโน้ตบุ๊กจะยกเครื่องสูงขึ้นด้วยเพื่อเพิ่มในส่วนของระยะที่สามารถทำให้มี Airflow เพิ่มขึ้นบริเวณด้านในนั่นเองนะครับน่าสนใจทีเดียวนะ แล้วก็ในส่วนของบริการหลังการขายนะครับสำหรับเจ้า Dell Inspiron รวมถึง Dell Notebook ทุกตัวผลิตภัณฑ์ของ Dell ทุกตัวจะเป็นบริการหลังการขายแบบ Premium Support นะครับนั่นก็หมายความว่าเรายกหูวันนี้ปุ๊บพรุ่งนี้ช่างของ Dell นะครับมาดูแลหลังการขายให้สบายๆเลยซึ่งเบอร์ติดต่อทาง Dell นะครับ Support เดี๋ยวผมจะขึ้นเอาไว้ด้านล่างตรงนี้นะครับเข้ามาสู่พอร์ตเชื่อมต่อนะครับก็มีความน่าสนใจเช่นกันแต่ก่อนที่ไปดูพอร์ตเชื่อมต่ออยากจะให้ดูในส่วนของบานพับบริเวณด้านหลังนะฮะตรงนี้มีลูกเล่นที่ค่อนข้างน่าสนใจบริเวณบานพับนะครับเขาจะเล่น texture ในส่วนตรงนี้นะครับสวยงามทีเดียวด้านหลังตรงนี้อ่าแปลกและใหม่มากๆนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กในเท่าที่เราเคยเห็นมาน่าจะไม่มีใครทำลักษณะดีไซน์แบบนี้เลยนะครับถือว่าน่าสนใจเปิดเครื่องออกมาอย่างที่แจ้งไปตัวเครื่องจะยกสูงขึ้นนะครับมาพร้อมกับพอร์ตเชื่อมต่อบริเวณด้านขวานะครับมีอยู่ด้วยกันสองพอร์ตประกอบไปด้วย ยู เอส บี และตัว Micro เอส ดี Card Reader นะครับตัวนี้ใช้เป็น Micro เอส ดี Card Reader แล้วนะแตกต่างจากโน้ตบุ๊กโดยทั่วไปที่จะใช้เป็น เอส ดี Card Reader ไซส์ใหญ่ตัวนี้เป็น Micro นะครับพร้อมกับแจ็คเชื่อมต่อนี่เป็นตัว Audio Combo นะครับบริเวณด้านซ้ายนะครับอันนี้น่าสนใจนะเพราะว่าเขามีในส่วนของตัว เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับมีในส่วนของตัว ยู เอส บี นะครับและอันนี้มี Thunderbolt ด้วยนะครับมี Thunderbolt สามจุดศูนย์ ดังนั้นคุณจะใช้เป็นการชาร์จไฟก็ได้นะครับผ่านพอร์ตเชื่อมต่อตรงนี้ที่รองรับ พี ดี Charge นะครับ Power Delivery เนาะ สามารถต่อจอได้นะครับ เป็นมาตรฐาน DisplayPort ได้นะครับ ต่อการ์ดจอแยกก็ยังได้นะครับ น่าสนใจมากๆเลยในส่วนนี้ รวมถึงด้านบนสุดนะครับ จะมีในส่วนของช่องเสียบไฟเลี้ยงอะแดปเตอร์นั่นเองนะครับ ตัวนี้น่าสนใจตรงที่แบตเตอรี่นะครับของเขาจะอยู่ได้นานสักประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมงในการใช้งานทั่วไปนะครับ แต่ใช้เวลาชาร์จไวนะครับ หนึ่ง ชั่วโมงเสียบชาร์จเข้าไปปุ๊บ แบตเตอรี่เด้งขึ้นมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นี่คือฟีเจอร์ Express Charge นั่นเองนะครับของทาง Dell ที่เขามีให้นะฮะ ด้านนอกว่าสวยงามพรีเมียมแล้ว ด้านในยิ่งเด็ดเข้าไปอีกนะครับ บริเวณด้านในของตัวโน้ตบุ๊กนะครับ หน้าจอของเขาจะเป็นหน้าจอ ไอ พี เอส นะครับ ค่าสี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี แต่น่าเสียดายนิดนึงตรงที่ตัวจอเนี่ยเขาจะให้ในส่วนของจอมาเป็นแบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์เท่านั้นเอง จริงๆ ตรงนี้น่าจะใส่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เป็นอย่างน้อยได้แล้วนะฮะ หรือจะใช้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ได้ยิ่งดีเลยนะครับ แต่ก็โอเคแหละ เพียงพอต่อการใช้งานเนาะ เพราะอย่าลืมว่า Inspiron ตัวนี้ไม่ได้ออกแบบมาสำหรับเป็นโน้ตบุ๊กเกมมิ่งโดยสายตรงนะครับ แต่มันสามารถใช้เล่นเกมได้นะฮะ ด้านบนก็จะมีเว็บแคมพร้อมไมโครโฟนนะครับ พร้อมโลโก้ Dell อยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้โลโก้ Dell นะครับ กรอบจอเป็นแบบบางนะครับ slim มากๆ และที่น่าสนใจก็คือในส่วนของตัวแป้นพิมพ์นะครับ ตัวแป้นพิมพ์ของเขาจะเป็นแป้นพิมพ์ที่มีไฟแสดงสถานะ แป้นพิมพ์จะเป็นสีเงินนะครับ พร้อมแป้นไทยนะ ที่สำคัญคือตัวนี้เขามีปุ่ม numeric นะครับ มีปุ่มตัวเลขนะครับ ซึ่งโน้ตบุ๊กหลาย ๆ ตัว ซึ่งเป็นขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วแบบ Slim Bezel Narrow Bezel เนี่ย เขาจะไม่มีปุ่มตัวเลขแล้วนะ แต่ตัวนี้ยังมีอยู่นะครับสำหรับ Inspiron เจ็ดห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ รวมไปถึงฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ในส่วนของแป้นพิมพ์ก็ครบถ้วนนะ มีฟังก์ชันคีย์ short key ต่างๆ ซึ่งสามารถกดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปิดไฟคีย์บอร์ดนะครับ ซึ่งเขาจะมีอยู่ด้วยกัน หนึ่ง สอง สอง เลเวลนะครับ ความสว่าง สอง เลเวล อ่า แล้วก็เพิ่มลดแสงหน้าจออะไรต่างๆ กดได้เลยนะครับ ผ่านตัวฟังก์ชันคีย์ด้านบนนะฮะ แป้นพิมพ์ก็จะมีในส่วนของปุ่มลูกศรด้วยนะครับ จะเป็นลูกศรไซส์เล็กนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Material ของบริเวณที่พักข้อมือซึ่งเป็นอลูมิเนียมตลอดทั้งตัวเครื่องเลยนะฮะ feeling คล้ายๆแบบอารมณ์ unibody เลย ขอบด้านข้างของตัวโน้ตบุ๊กนะครับ มีการเก็บงานที่ค่อนข้างสวย ดูพรีเมียมหรูหราทีเดียวนะฮะ ช่องระบายความร้อนจะอยู่บริเวณด้านบนนะครับ ยิงขึ้นหน้าจอเลยในส่วนนี้นะครับ พร้อมกันนั้นจะมีทัชแพดผืนใหญ่แบบซ่อนปุ่มไว้นะครับ เป็นแบบแยกชิ้นนะในส่วนนี้นะครับ ใช้ Gesture Control อะไรต่างๆ ได้เช่นกันนะครับ เพราะฟีเจอร์ที่เขาระบุเอาไว้นะครับ ในส่วนของตัว Wi-Fi ซึ่งเป็น Wi-Fi เอ เอ็กซ์ ด้วยนะครับมีการรับประกัน Dell Premium Support นะครับ และแน่นอน Thunderbolt นะครับ อยู่ในตัวเครื่องตัวนี้ด้วย นี่คือตัวโน้ตบุ๊ก Inspiron เจ็ดห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ น้ำหนักเดี๋ยวเรามาลองชั่งกันเลยดีกว่านะฮะว่าน้ำหนักของตัวโน้ตบุ๊กจะอยู่ที่กี่กิโลกรัมกันนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะ ตัวโน้ตบุ๊กเองจะมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้าหก กิโลกรัมนะครับ หนักกว่าที่สเปคที่เขาระบุไว้ในเมืองนอกนะครับ เมืองนอกเขาจะระบุไว้ว่าประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ชั่งจริงได้ หนึ่งจุดแปด แต่ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก สิบห้าจุดหก นิ้วที่น้ำหนักโอเคนะ ถ้ามองว่ามันเป็นโน้ตบุ๊ก สิบห้าจุดหก นิ้วเนี่ย หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมนี่ถือว่าเออใช้ได้เลยนะ ถือว่าเบาพกพาสะดวกนะครับ แถมอะแดปเตอร์ของเขานะครับ ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะ เนี่ยอะแดปเตอร์ของเขานะครับของ Dell เองนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ รวมสายชาร์จด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำหนักของอะแดปเตอร์กับตัวเครื่องรวมกันจะเป็นอย่างไรนะครับ น้ำหนักของเขาจะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสาม กรัม เท่ากับว่าประมาณสัก ห้าร้อย กรัมเนาะ รวมตัวโน้ตบุ๊กนะครับ สุทธิเลยใส่กระเป๋าแบกเป้ไปจะอยู่ประมาณสัก สองจุดสาม กิโลกรัม สบายๆเลยนะ เมื่อก่อนแค่โน้ตบุ๊กอย่างเดียวนี่คือ สองจุดสาม สองจุดสี่ กิโลแล้ว นี่รวมอะแดปเตอร์ด้วยฟินเลยนะฮะ หรือบางทีเราเอาไป present งานขำๆ เราไม่จำเป็นต้องเอาอะแดปเตอร์ไปก็ได้นะครับอ๋อผมลืมแจ้งไปนิดนึงนะครับ ในส่วนของปุ่ม power บนตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้ ปุ่ม power จะเป็นตัว fingerprint scanner ด้วยนะครับ ดังนั้นเราสามารถใช้เพิ่มเติมความปลอดภัย security ต่างๆ ได้นะครับ ซึ่งนี่ก็คือ Inspiron เจ็ดห้าศูนย์หนึ่ง นะฮะ หน้าตาดี ดูหรูหราไฮโซพรีเมียมเหมาะสำหรับวัยทำงานอย่างเราๆที่แอบเป็นเกมเมอร์ตอนกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูประสิทธิภาพการใช้งานจริงทั้งในเรื่องของความร้อนอุณหภูมิต่างๆ frame rate ในการเล่นเกมและการทำงานกันว่าจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามไปชมกันต่อได้เลยครับผม
Oh my God. To kill a monster, you need a monster.
Diablo. Desra. Diablo.
Smart.
Next time, your base!
Let's do this.
ได้เห็นกันไปแล้วสำหรับประสิทธิภาพถือว่าน่าพึงพอใจไหมล่ะฮะ ลองเปรียบเทียบกันดูก็แล้วกันนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ gaming โน้ตบุ๊กเจ้านี่เป็นอย่างไร แต่สำหรับในมุมมอง ADBIG เองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊กนะครับที่อาจจะไม่ใช่ gaming สายตรง แต่เพียงพอที่จะเอาไปเล่นเกมได้ และที่สำคัญดีไซน์ของมันไม่ฉูดฉาดฮะ คนวัยทำงานนะครับ บางทีเรามีหน้าที่การงานตำแหน่งอะไรต่างๆที่ค่อนข้างสูงเลยเนาะ จะพก gaming โน้ตบุ๊กไปมันก็อาจจะดูแปลกๆไหมบางทีถ้ามันฉูดฉาดเกินไปความน่าเชื่อถือของเราอาจจะลดน้อยลงอะเนาะ บางทีต้อง keep look นิดนึง เจ้าตัวนี้ตอบโจทย์ได้นะครับ เพราะดีไซน์มันเหมาะกับแบบนั้นนะแต่อย่างไรก็ดีนะครับ ถ้าเรากลับบ้านมาอยากจะพักผ่อนผ่อนคลายอะไรแบบนี้ เอาเจ้าตัวนี้เสียบเมาส์คีย์บอร์ดต่อจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ เล่นเกมก็ทำได้สบายๆเลย เพราะการ์ดจอเขาแรงมากนะครับ เป็นการ์ดจอในระดับ gaming GTX หนึ่งหกห้าศูนย์ Ti เลย รวมไปถึงมี ซี พี ยู อย่าง Core ไอ เซเว่น นะครับ หนึ่งศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ เอช ในส่วนของราคาสำหรับคนที่สงสัยว่ามันราคาเท่าไหร่อย่างไรนะฮะ เจ้า Dell Inspiron เจ็ดห้าศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ มีราคาอยู่ในช่วงประมาณ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท อ่ะถ้าสำหรับใครที่สนใจนะครับ ลองไปสั่งซื้อกันได้นะครับ ตัวนี้ผมได้รับมารีวิวจากทาง ITCITY นะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์สั่งซื้อเอาไว้ให้ด้านล่างนะครับ หรือไปซื้อกันได้ในงาน Commart เขามีโปรโมชั่นจัดหนักอย่างแน่นอนนะครับ นอกจากจุดเด่นที่จะเป็นในส่วนของความแรงและดีไซน์แล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลยนะครับ ที่ผมมองเห็นเลยสำหรับเจ้า Dell ตัวนี้ที่ตอบโจทย์มากๆเลย ก็คือการรับประกันนั่นเองนะครับ เป็นการรับประกันแบบ Premium Support นะครับ มันดีมากจริงๆนะสามปีเต็มนะครับ เป็นแบบ On-Site Service ซึ่งหลายๆคนทราบดีอยู่แล้วแหละ ประกัน Dell ขึ้นชื่อในเรื่องของความสุดยอดของการบริการหลังการขายนะครับ ผมมองว่าถ้าคุณอยากจะได้อะไรที่มันจบไม่ต้องยุ่งยากนะครับ ตัวเดียวใช้ยาวๆ ไม่ต้องมากังวลเรื่องบริการหลังการขายเรื่องจะพังแก้ปัญหาอะไรต่างๆ ตัวนี้ผมถือว่าจบนะครับ สเปคโอเค มันดีระดับหนึ่งแต่ราคามันอาจจะสูงไปนิดนึง เพราะว่าเขาวาง segment ตัวนี้ไว้เป็นแบบพรีเมียมไงนะครับ มันจะไม่ใช่ gaming ที่เป็นแบบพลาสติก เอ บี เอส ดำแดงอะไรแบบนั้น ตัวนี้มันเป็นอลูมิเนียมทั้งตัว เรื่องของวัสดุมันแพงขึ้น เรื่องของ material มันสูงขึ้น และมีบริการหลังการขายที่สูงขึ้น ก็แน่นอนฮะ ราคาก็อาจจะสูงขึ้นเป็นเงาตามตัว แต่สำหรับผมถ้าถูกใจไม่มีคำว่าแพงครับ ตัวนี้ตอบโจทย์จริงๆนะครับ อาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับคนงบประหยัด แต่ถ้ามีงบพอสมควรตัวนี้ถือว่าได้เลยนะครับ ฝากไปด้วยครับสำหรับ Dell Inspiron เจ็ดห้าศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ โน้ตบุ๊กทำงานที่เล่นเกมได้ อ่ะ โอเค แล้วเจอกันได้ใหม่ในวิดีโอหน้าครับ ขอบคุณทาง ITCITY และ Dell ที่ได้ให้หยิบยืมโน้ตบุ๊กตัวนี้มาได้ลองเล่นลองรีวิวกันนะครับ ฝากไปด้วยครับ Inspiron เจ็ดห้าศูนย์หนึ่ง ครับผม